ไปไหน
เอารถเราไปฝั่งนู้นเลยไหม
อ่าโล่งนะ ขวามีสองคนเอง ลงบ้านล่างด้วย เพื่อนก็จะลงไปด้วย อ่ะ เรียบร้อย
ยังไง
เบอร์สี่ตายแน่ๆ
สัญญา อ๋อนึกว่าสัญญาณขัดข้อง
เอ้าเลี้ยวกลับมาได้วะมันไปเอารถ ผมว่ามันฟาร์มโกดังอะพี่ อ่า มันรับเพื่อน น่าจะฟาร์มตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละ จะเอาไง เข้าโรงพยาบาลหรือว่าไง
<laughs> ชนแม่งเลย ไปรับเบอร์หนึ่งก่อน
เอาติดหิน <laughs> ติดหิน <laughs> ไปค้างอยู่บนหิน
อะ
ไปค้างอยู่บนหิน ลงมาแล้วลงมาวิ่งแล้ว
หินไหนวะ
หินข้างหน้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ผมไปแล้วผมข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นแล้วนะ เดี๋ยว
โอเคโอเค
พี่พี่มีรถนะใช่ไหม
มีมีมีนี่กูขับรถอยู่เพื่อนได้ปืนแล้ว
แล้ววง วงอยู่กับ ไอ้วงอยู่นี่อ่ะแล้วทำไมบนสะพานมีเต็นท์อะไรตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย เอามาไว้ทำไมอ่ะ มาสร้างสะพานกันเหรอ
งานใครเปล่า งานหุ่นหรือเปล่า
ไม่ใช่เต็นท์งานพี่ เต็นท์นอน
อ๋อ
เต็นท์นอนไม่ใช่เต็นท์งาน
อ๋อผู้อพยพ
อ๋อผู้อพยพ
ผู้อพยพ
Five minutes later.
เฮ้ย คือแท็กซี่วะนำเลยพี่จะไปไหน
สะพานหน้าไง
พี่ขับใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
โอ้มีคุณแปดด้วย
โอ้โหเข้าวงตรงๆเลยจ้าทางนั้นน่ะ
หรือว่าจะไปซาก ไปซากเหรอ่ะ ไม่มีใครเสนอ mark มาสักที่เลยนะ
เออ
เขา
เนี่ยบ้านสองหลังตรงนี้ก็ได้
ได้ ดับเครื่องทิ่มเข้าไปเลย เข้าเลยเพื่อน เอาเลย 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 ไม่มีอะไรหรอกเข้าไป
A few moments later.
ไปด้วย เกียดขับละ เพื่อนจะไปคันโนน ไป เพื่อนขับคันโนนละ
อุ้ยบ้านทางหน้ามีคนลง
ใช่ก็อยากเข้า มาร์คสองเหรอ มีคนลงจริงด้วย
ใช่
ถ้าทางจะลงแบบมี เฮ้ย ลงพ้นบ้านแสดงว่าบ้านมีคนอยู่แล้ว ยิงตรงไหนเอ่ย มาเขียวเหรอ มาเขียวมา airdrop เอาไว้ แต่ไม่เห็นคน
มีมอไซค์มาหลัง มอไซค์หรือจักรยานไม่รู้
โอเคทางนั้นมีพี่กับเพื่อนอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ยมึง
รถมาทางนี้นี่
จะสองทิศสองทาง เอ้าโดนด้วย
ไม่ล่วงไม่เป็นไร กระโดดขึ้นหลังคาเพื่อนได้ไหมเนี่ย ได้ขึ้นหลังคาได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เออ เออ
อืม
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ ขึ้นมาดึงบนหลังคาเลยโคตรสุด ถ้ามึงสงสัยว่าทำไมไม่ควันช่วยมึงกูไม่มี
เอ้า ไอ้เหี้ย
เอา ดึงดึงดึงเพื่อนดึงดึงดึง ไหนวะ มันยิงมาจากฝั่งสองสี่ห้าแต่ยังไม่เห็นตัว
นั่นแหละ mark เหลืองทางขวา mark เหลืองไปทางขวา
อ๋อเห็นละ เอ้า น็อกหนึ่งเอ้าผมร่วง เอ๊ะหลังคาดึงหน่อย เออ โอเคแจ๋วเพื่อนสุดยอด
เราอยู่กลางวงล้อมเหรอวะเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไรเรายังเล่นได้อยู่เรายังเล่นได้อยู่ โอ้ยเลือดอาบเลยเพื่อนอย่างโหด เฮ้ยรถมาเปล่าอ๋อรถไป เฮ้ย มีเสียงสไนสามร้อยสี่สิบ
รถถัง อ่า
คาดว่าเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ จากสามร้อยสี่สิบไม่รู้ตรงไหน
แต่ตรงนี้รถถังว่ะ
ใครปรับไปรีโลดูให้หน่อย ฝั่งนี้ไปไหนหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้ว
โอเค รถถังเก็บไปหนึ่ง
น่าจะบ้านละฝั่งนี้ทั้งนั้นน่ะ สามร้อยสามสิบบ้าน แต่เสียงอย่างกับอยู่ในนาเลย เอ็ม ยี่สิบสี่ เมื่อกี้ อยากรู้อ่ะออกไปดู อยากรู้ต้องออกไปดูแต่ก่อนหน้านั้นเปลี่ยนหมวกก่อนหมวกแดงแล้ว เราจะวิ่งเข้าวงใช่ไหมเราจะไม่เอารถใช่ไหม
อืม
มาดูท่าทางแล้ว วงแค่นี้วิ่งวิ่งคลานคลานในนาน่าจะปลอดภัยกว่า เอ้ยขวาน
แต่มันอยู่นี่ไง
ใช่ก็เลยชวนกันหมอบไง
มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
โอเค หมวกหนึ่งโอเค เอามาก่อน น็อกยัง
น็อกน็อกน็อก
ผมมาผมอยู่กับพี่
กำลังกำลังจะมาช่วยเพื่อน
mark ไหน mark เหลืองหรือ mark ส้ม
เดี๋ยวกูอัดรถถังก่อน จบรถถังจบ
คนนะ
<laughs>
คนในรถอะ
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ
คน คนลงหมดแล้วอะ
ใช่
แต่เหลือสิบสามคน ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยสิบสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ต้นไม้มาร์คส้มยังมีนะ
อ๋อล่วงเลย
เอ็มยี่สิบสี่
ล่วงยังอะ
ยัง
มาส้มหรือเต้นข้าง
นั่นนะ
ๆเฮ้ยมันเห็นผมไม่เห็นผมโอเคตัวเดิมเลยนี่หว่าตัวที่พี่ยิงร่วงรอบที่แล้ว
ร่วง
ร่วงแต่ว่าไม่ได้น็อก ไม่ได้ไม่ตายใช่ไหม น็อกเฉย
ไม่ตายไม่ตาย
ๆเราเล่นซ้ายอะเราเราเล่นได้ง่ายกว่าลงนานะผมว่า แต่เราต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ที่สูงนั่นนะ
นี่
เข้าได้ไหม
เข้ามาได้
ผมอะผมจะออกนาผมได้ตลบข้างมันได้
อุ้ยเหี้ยแม่งเลยเหมือนเห็นนะไอ้สัตว์
เอ้า
อือหือโดนเบอร์ริว เอ้า ใครโดน
เพื่อน ดึงอยู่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 ดีนะเก็บควันมาทัน อ่ะเสียงเพื่อนน็อก โอเค โอ้ย
อ่ะ เดีย
อ่ะ
กูเห็นมึงใช้ระเบิดควันเป็นเป็นยา
อ๋อเหรอ ผมมี
มึงใช่ไหมกูดูมึงอยู่ใช่ไหม
ผมมี ผมมี
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมมีควันกับแฟดอะ
นั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
เห็นละรถไถ
อีกดอกนึงอีกดอกเดียวอีกดอกเดียว
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
รถไถยังมีอีกเปล่าวะ
ออก ออกซ้ายวิ่งไปชิด
เหมือนยังมีนะ
อ่าอ่าอ่าออกซ้ายวิ่งไปชิดเนินโอ้ยเฮีย
นั่นนะ
โอเค เอ้ย ต้นไม้ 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 โอ้โห
โอ้โห สองทาง ทาง
ต่อให้ดึงปืนอยู่สองทางก็ไม่ไหว
โอ้โห